สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงาน ปลดล็อก UEFI นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการตัวเครื่องล็อกนะครับ ซึ่งอาการแรกมาก็คือมันจะขึ้นรูปโฟลเดอร์ขึ้นมา หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอตัวขึ้นรูปโฟลเดอร์มาแล้วมันก็ไม่สามารถใช้งานเครื่องได้ ตัวนี้ลง OS ไปมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดล็อกอยู่ มันต้องไปปลดที่ตัวเมนบอร์ด ซึ่งในส่วนที่ผมปลดไปก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ BIOS ก็ยกตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่ไฟล์ใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้ตัวเครื่องก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ใช้งานได้เลยตอนนี้ วิธีการปลดก็จะประมาณนี้นะครับ ยกชิปตัว BIOS ขึ้นมาแล้วก็ ใส่ไฟล์ใหม่เข้าไป แค่นี้ ตอนนี้ก็ใช้งานเครื่องได้ปกติ เครื่องก็เข้า OS ได้แล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มี MacBook นะครับ เครื่องล็อกต้องการให้ทางร้านปลดให้นะครับ ก็สามารถส่งเครื่องมาเช็คดูได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่า จะนัดเข้ามาส่งเครื่องซ่อม สามารถทักเข้ามาใน LINE หรือว่า Facebook ได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ